โอ้สวัสดีค่ะนะคะเปลี่ยนโทรศัพท์กับลูกเลยจ้าพี่น้อง <coughs> มึงดู <coughs> มันคือหนาใหญ่แท้ <laughs> หนาใหญ่เจนเทินแท้พี่น้อง <coughs> กล้องตัวนี้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนด้วยจ้าวันนี้นะคะพี่นิดก็จะมานะแบ่งปันในเรื่องของนะคะ ปัญหาใบหน้าของเรานี่ค่ะนะโดยเฉพาะหน้ามันเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรหรือเวลาเป็นสิวเนี่ยทำยังไงถึงจะหายได้ หรือแม้กระทั่งเหนื่อยๆทำงานมาเนี่ย อาบน้ำยังไงให้สดชื่นเนี่ยนะหรือเป็นสิวตามตนตามตัวด้วยจ้าพี่น้องเป็นรอยแตกลายต่างๆ บนผิวตัวด้วยค่ะพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะให้มันดีขึ้นมันเป็นจากสาเหตุอีหยังเนาะอันดับแรกมาเริ่มตั้งแต่ผิวหมองคล้ำเนาะ ผิวหมองคล้ำเนี่ยเป็นได้หลายกรณี บางทีไปค้าขายตากแดดบ้างแหละอ่ะหรือบางที เจอแสงบ่อยๆก็ก็หมองแล้วเนาะพี่น้องอ่ะ มันมันอาจสิมีหมองบ้างไม่หมองบ้างมันมันอาจจะแบบว่า บ่หายขาดแต่แต่อย่าทำยังไงให้ให้ดีขึ้นให้หายขาดเนาะเวลาเป็นล้างหน้าแล้วก็สดชื่นอะไรเงี้ยฮะจะมีวิธีให้มีตัวช่วย ให้ใช้ค่ะแล้วทำให้พี่ๆเพื่อนๆหายจากผิวหน้าหมองคล้ำได้นะคะอ่ะ <coughs> ขอยอยากแต่งหน้าสวยเลยพี่น้อง <laughs> เออ อ่ะ <coughs> อันดับแรกเลยค่ะนะคะ ให้เราเนี่ยนะคะ โอ้นะคะ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะแล้วก็หาสบู่มาล้างหน้าใช้ครีมใช้เซรั่มก็ได้ที่ไม่มีสารประหลอดที่ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ไม่พออ่ะเราหาซื้ออะไรกันแดดอีกค่ะถ้าเราต้องเจอแดดเจอแสงสีฟ้าอะไรแบบนี้หรือแสงไฟแบบนี้ก็ต้องใช้กันแดดสำคัญมากๆเลยวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้กันแดดนะคะมีรองพื้นก็ไม่ได้ใส่เลยค่ะอ่ะนะ จะจะเอาให้ถึงความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนี่ยคนเราเนี่ยบางทีแต่งหน้าเนาะอืม เนี่ยเราก็โบกรองพื้นเราก็โบกแป้งตลับเราก็โบกต่างๆลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอวันนึงเราจะนอนเนาะพี่น้อง เราจะนอนบ่แม่นบ่เออเราก็นอนเลยเราไม่ล้างหน้าทำไมถึงต้องเป็นสิวหรือว่าน้องนักเรียนนักศึกษาฮอร์โมนหนูกำลังแปรปรวนลูกนะ <laughs> เป็นเพราะฮอร์โมนจ้ะทำไมหนูถึงมีสิวกัน หนูก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดนะลูกถ้าหนูอายุตั้งแต่เรียนจบตั้งแต่อยู่ปไหนอะปสามเท่ากับน้องวินเนี่ยก็สามารถดูแลผิวหน้าได้แล้วนะถ้าเวลามันเจอฝุ่นมลภาวะบ่อยๆถ้าไม่ล้างหน้าด้วยสบู่ที่มันต้านอนุมูลอิสระ ผิวของเราจะอักเสบอ่ะเอาไปเอามามันก็เป็นสิวนะคะ นี่แหละน้องๆนักเรียนนักศึกษาอยู่ตรงไหนก็ขอให้คอย ขอให้องค์พ่อได้ส่งนะคะนักเรียนนักศึกษา แอน inbox มาหาข่อยหลายๆจ้ะนะคะ ข่อยอยากซอยเด็กน้อยผู้นี้มู่นี่ให้มีรายได้จ้ะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วยจ้ะนะคะให้เขาหายจาก เป็นสิว ขอให้เราได้เจอกันนะคะอยู่แห่งหนใดก็ให้พ่อกันเด้อมาเนาะ มามาขายของซอยแม่ด้วยจ้านะ
ได้แล้ว
ครับวางไว้อิ่ม ไปทิ้งเหรอ หมดยัง
หมดแล้ว
เนี่ย เฮ็ดให้เห็นเลยว่าคนเฮานี่มันต้องแต่งหน้านะพี่น้องต้องใส่สารพัด เฮาก็ต้องหาสบู่เบิ่งนาทีก่อนสามวินาที ข้อยเฮ็ดแต่งให้พวกเจ้าเห็นเลยว่าความเป็นจริงเนี่ยข้อยต้องแต่งหน้าแบบนี้ข้อยขาดสบู่ล้างหน้าบ่ได้ อืม ห่างเที่ยข้อยก็เฮ็ดงานบ้านนะขี้ฝุ่นก็หลาย หรือบางทีผ้าห่มผ้าห่มหรือใช้เนี่ยบางทีมันมีไรฝุ่น แล้วอย่ายืนเถอะคุณนะคุณชายนั่งลงค่ะ อ่านั่งลง เดี๋ยวพาอาบน้ำไปสมัครเรียนเนาะ <laughs> สวยแล้วล่ะเพิ่นคือสิบ่รับแล้วสวยแล้ว <laughs> รอวันอาทิตย์ซั่น นั่นนั่น ว่าสิไปวันอาทิตย์พุ่นล่ะพี่น้องนั้นอย่าไปตายแป๊กไฟแม่ ถ้าอยากว่าให้หน้าหายมันให้สิวหายเลยจ้ะพี่น้องมาเอาสบู่ทับทิมตัวนี้ไปใช้ค่ะ นะคะเป็นแบรนด์ของพี่นิดเองค่ะนะของแม่นิดเองนะคะ โดยความที่ว่าเรามีประสบการณ์ในด้านการขายของออนไลน์มาเยอะพอสมควรน่ะนะเราเคยหาเงินบนโลกออนไลน์ได้ตั้งแต่ เคยขายครีมมาก่อนค่ะพี่น้องขายครีมมาได้หลายกระปุกค่ะตั้งแต่มากกว่าห้าสิบกระปุกขึ้นไปขายกันแดด ขายสบู่ล้างหน้ามาไม่รู้กี่แบรนด์ค่ะนะ ขายได้เยอะบางแบรนด์ก็ก็เลิกขายค่ะนะแต่เราไม่เลิกขายค่ะ พี่ก็ตามหาความสำเร็จเลยล่ะความฝันพี่ก็จะทำให้เป็นจริงค่ะนะคะขออยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะขออยากมีธุรกิจเป็นของเจ้าของค่ะ ข่อยมาขายของออนไลน์ว่าไงซะ ให้ให้พี่ไปหาลงทุนขายของออนไลน์หรือให้หยิบจับของใครมาขายข่อยขายได้เบิด อืม แต่ว่าข่อยสิเฮ็ดหรือเปล่าแค่นั้นน่ะ <laughs> เบิ่งมึงขยายใหญ่แท้ลูกพี่น้องหน้าจอโทรศัพท์เมืองเกิงอยู่เฮ็ดให้มันน้อยบ่ได้บ่สามารถซูมเข้าหรือออกในโหลดนี้ เอาให้เห็นหน้าชัดๆเลยพี่น้องเห็นบ่ เฮ็ดให้เห็นว่าเห็นบ่เฮาเฮาเฮาก็ต้องแต่งหน้าแต่งตาแบบนี้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดดิบางทีเป็นสิวมาเนี่ยนี่เดี๋ยวมันก็ยุบนะ นี่ล่ะเจ้าก็สิหน้าใสไปที่นี่ คนที่ต้องแต่งหน้าแบบเนี้ยต้องซื้อจริงๆอ่ะต้องซื้อโทนเนอร์มา มาเช็ดทำความสะอาดด้วยนะจ๊ะค่อยจะเป็นวิธีที่ถูกต้อง อ่า แล้วก็ คันอยากให้หน้ามีออร่าก็ต้องยิ้มหลายๆจ้ะเขาเรียกว่าเสน่ห์นะคะ เสน่ห์เกิดจากการยิ้มค่ะนะคะ การที่เป็นคนที่ปล่อยวางนะคะเออ กินน้ำไม่เยอะผิวพรรณก็จะดีขึ้นหน้ามันก็ล้างหน้าให้สะอาดสิวจะได้ยุบค่ะหน้ามันก็เลยทำให้เป็นสิวเจอฝุ่นมลภาวะเจอแสงแดดต่างๆหรือแม้กระทั่งสิวสิว จะว่าขอความไม่ยังขึ้นมาแน่ดอกพี่น้องข่อยก็ได้ก็เลย หลงโฟกัสนะพี่น้องอ่ะเป็นสิวต่างๆไม่ต้องกลัวว่าเป็นสิวอะไรก็ช่างมาเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าหากว่าคุณหนึ่งเป็นคนเป็นสิวค่ะเป็นอีหยังตามตนตามตัว มาเอาสบู่ล้างหน้าตัวนี้ไปใส่นะ ข่อยก็ย้ายไปย้ายมาก็ได้สบู่นี่เด้เออ นี่ นี่ค่ะนะคะ สั่งซื้อสั่งจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาขายนะให้เรียนรู้คอร์สฟรีก่อนไม่เอาตังค์ใครสักคนค่ะ รอบนี้คือเอาจริงค่ะแล้วก็ไม่เลิกทำด้วยรับนะคะตัวแทนจำหน่ายตั้งแต่ตัวแทนทั่วไปกับ dealer นะคะมี rate ตั้งแต่สิบก้อนห้าสิบก้อนสามสิบก้อนยันร้อยก้อนพันก้อนหนึ่งหมื่นก้อนรับ dealer นะคะที่อยากจะดูแลลูกค้าไปด้วยกันค่ะ ลงทุนนะคะ อ่ะ หนึ่งหมื่นก้อนมี rate ให้ดูค่ะกำไรครึ่งต่อครึ่งค่ะ นะถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆอยากทำอ่ะที่สำคัญไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นค่ะ มาเรียนรู้ด้วยกันก่อนถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องของผิวหน้ามันนะผิวหมองคล้ำเป็นสิวเป็นกระต่างๆเด้อพี่น้องอ่ะมาเอาสบู่ตัวนี้ไปลองใช้คนละหนึ่งก้อนขอคนพร้อมโอนค่ะขอคน อยากจะทำด้วยกันจริงๆพร้อมลุยไปด้วยกันค่ะเนาะใครที่อยากทำจริงๆทักมาคุยกันก่อนมาขอเรียนคอร์สฟรีค่ะพี่อ่ะเอาคอร์สฟรีไปเรียนปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเกิดผลลัพธ์ดึงดูดเงินได้มาจากไหนก็ช่าง จากผัวหรือว่าจาก ทำงานหรือแม้กระทั่งถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะค่อยมาซื้อสบู่ล้างหน้ากับพี่นะแล้วค่อยมาขายด้วยกันค่ะนะใครที่อยากทำเนาะต้องเรียนรู้คอร์สฟรีทุกคนค่ะเพราะเราต้องการคนที่มีแนวคิดเดียวกันค่ะเนาะรักพี่นิดด้วยพี่ก็จะรักทุกคนเหมือนกันค่ะนะเออนะ เราชัดเจนค่ะว่าเราจะสร้างแบรนด์ขายสบู่ล้างหน้าแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วยเนาะอ่ะ นี่แหละสาเหตุที่เราเป็นสิวก็เพราะแบบนี้แหละถ้าน้องๆหนูๆอยากหายต้องใช้ต่อเนื่องนะลูกแม่ให้เงินไปโรงเรียนก็เก็บไว้ทุกวันนี้เนาะวันละยี่สิบสามสิบพอเยอะค่อยมาเปิดปินกับแม่อ่ะหรือถ้าพี่ป้าน้าอาน้องเพื่อนอ่ะก็เก็บเงินไว้เหมือนกันแล้วก็ลงทุนแล้วก็ทำทุกวันไม่ใช่ ไม่เอาใครที่เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ทุกคนค่ะนะใครที่ทักมาสัมภาษณ์ส่วนตัวด้วยค่ะโทรหาด้วยเนาะนะถ้าใครทักมาทักมาใน inbox นะคะ Facebook นะคะนิตยากรโสภาเด้อจ้าพี่น้องนะคันผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะคันไผผู้ผู้ใดบ่เฮ็ดอย่าด่ามาเด้อจ้าพี่น้องนะบ่ต้องด่ามาข่อยเพราะว่าข่อยก็มีเป้าหมายชีวิตของข่อยคือกันจ้ะนะแม่ข่อยรออยู่นะคะข่อยก็รอข่อยก็ต้องฟ้าวเฮ็ด เฝ้าเฮ็ดให้พ่อให้แม่ข่อยคือกันจ้ะคันผู้ใดบ่เฮ็ดกับบ่ได้ซีเรียสนะจ้ะพี่น้องนะเออนะขอคนรักกันจริงค่ะ ขอคนพร้อมรวยไปด้วยกันนะไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะหรือไม่มีเงินเยอะ คุณเรียนคลิปมหากาพย์คุณคิดบวกได้คุณหมดกรรมทันทีค่ะ คุณจะเจอแต่ โอกาสโห โอกาสทางหาเงินเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณเรียนคลิปมหากาพย์คุณเจอโอกาสหาเงินบ่แม่นว่าเรียนกฎแรงดึงดูดแล้ว ไม่ทำอะไรบ่ได้เด้จ้ะพี่น้อง คุณต้องออกมาขายของออนไลน์ค่ะ ถ้าเรียนกฎแรงดึงดูดแล้วออกมาขายของออนไลน์คุณก็จะได้ตังค์ค่ะเพื่อนๆ เก็ตนะ อ่ะ เข้าใจเนาะเพื่อนๆ <laughs> เออ นะ ใครที่สนใจก็ทักมาด้วยจ้ะนะคะ ขายจริงส่งจริง โอนจอง ทุกคนส่งให้จริงแต่ ยี่สิบ คนแรกเนี่ย ขอสอบถามก่อนว่า พร้อมเป็น dealer ไหม พร้อมกระจายสินค้า พร้อมกล้าคิดกล้าทำไปด้วยกันไหม แพ็คของส่งของ กล้าค่าแพ็คไหมนะ คุยกันเลยให้ชัดเจนเลยค่ะ เพราะในโลกออนไลน์เขาต้องแพ็คของส่งของ หรือเขาต้องใช้วิธีทำแบบนี้ มันทำให้คุณขายดีนะคะอ่ะไม่ต้องกลัวค่ะ เราทำอาชีพสุจริตค่ะ เราชัดเจน เราไม่ได้ไปหลอกลวงใครนะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากทำจริงๆทักมานะคะ อ่ะไม่เป็นพี่แนะนำให้เทรนให้จนกว่าคุณจะขายดีขายปัง อย่าไปกลัวนะคะ ไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้น ถ้าจะมาทำแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคำคนค่ะนะคะ ไม่ต้องไปสนใจคำคนนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้คันเจ้าอยากมีเงินหลายๆนะเจ้าอยากมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คุณจ้ะ เอาไว้เลี้ยงเจ้าของนี่ล่ะหลักๆคือต้องเอาไว้เลี้ยงเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องในบั้นปลายชีวิตเนาะอ่ะอยากกินหยังก็ได้กินนี่ล่ะคันมีเงินหลายแม่นบ่ล่ะพี่น้อง นะ คันเฮามีเงินหลายเฮารวยนี่ ไปทำบุญอยู่หม้องใดเท่าใดก็ได้แม่นบ่ให้พ่อให้แม่เท่าใดก็ได้ เคยบ่พ่อแม่โทรมาโอ้ยนะเพิ่นอยากได้เงินบ่มีเงินให้เพิ่นนะ นั่นแหละมาทางนี้ค่ะขอคนขยัน ขอคนขยันขาย ขอคนที่กล้าออกไลฟ์สดกล้าอัดคลิป อ่ะที่พร้อมเฮ็ดไปลุยไปนำกันจ้ะ นะข่อยบ่เว้าหลายข่อยเจ็บคออีหลีค่ะบ่ได้เว้าแบบมโนคือคนอื่นค่ะอ่า ใช้เสียงหลายก็บ่แม่นว่าดีเด้จ้ะนะคะข่อยก็ฮักเจ้าของคือกันล่ะ น้ำเสียงของข่อยนี่มีค่ามากเลยค่ะนะ สิ่งที่ข่อยเว้าออกไปนี่จริงใจมากเลยส่วนไผบ่เฮ็ดก็ช่างนะคะ อืมไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย สนใจก็ทักมาด้วยจ้ะพี่น้องยินดีต้อนรับค่ะสู่ครอบครัวนะนิตยากรโสภาค่ะ แบรนด์นิตยานะคะแล้วก็สบู่นะคะทับทิมหน้าใส บันหลังนะคะถ้าทุกคนมาทำกับพี่พี่จะไปหนึ่งละ มีบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้พี่สามารถทำให้คุณหาเงิน เงินหลักหมื่นขึ้นไปได้พี่ก็มีความสุขแล้ว หรือคุณหาเงินได้หลักหมื่นจากโลกออนไลน์ได้นะ โปรแกรมจิตค่ะ พี่เคยดึงดูดเงินหลากหลายหมื่นได้จากโลกออนไลน์ค่ะ แล้วเคยดึงดูดเงินหมื่นได้คุณโปรแกรมจิตเลย หนึ่งในยี่สิบเอ็ดวันนี้อยากได้เงินหนึ่งหมื่นใช่ไหม หรือวันละหมื่น ขอให้ฉันหาเงินได้วันละหมื่น ถ้าฉันได้ ฉันจะช่วยเหลือผู้คนกับพี่นิด คุณไปหาภาพสลิปค่ะ หนึ่งหมื่นบาทมาไว้ดูก่อนนอนนะ หรือตอนนี้ก็ได้ เอาตาไปมองแล้วก็เขียนหรือเขียนเลขหมื่นหนึ่งหมื่นเลย ฉันอนุญาตให้ตัวเองดึงดูดเงินได้วันละหมื่น ดูซิเพื่อนๆจะดึงดูดเงินได้วันละหมื่นไหม หรือฉันอนุญาตให้ตัวเองดึงดูดเงินได้วันละล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน นะ ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน หรือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เราเคยไปเรียนค่ะ เราก็ได้ความรู้จากครูเหมือนกันเนาะ อ่ะ ก็ไปเรียนด้วยจ้ะพี่น้องนะ หรือเรียนกับครูลุงอาจารย์บัณฑิต แม่ครูสิตา นะ หรือแบรนด์รัชชา พี่ก็ไปส่องเขาจ้ะพี่น้อง เป็นเพื่อนกันใน TikTok แต่ตอนนี้โหลด TikTok อยู่ ผู้ใดให้อีหยังดีๆ พี่มา พี่ไม่ลืมหรอกนะ พี่ก็เป็นคนดีคนหนึ่งหละที่อยากจะรู้จักคนสำเร็จเนาะ อยากได้ตัวอย่างที่ดีอ่ะ เพื่อนำทางให้เราไปประสบความสำเร็จ แล้วพี่รู้จักใครพี่ก็บอกหมดไม่มีกักนะ เพราะพี่ก็อยากให้ทุกคนได้ดี ใครที่มาติดตามเรา เราไม่อยากให้คุณแค่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่เราอยากให้คุณร่ำรวยเพื่อครอบครัวของคุณค่ะ อ่ะ
ไป ไป ไปชี
ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
ไป